ไอ้พุทธมาแล้วค่ะ <laughs> วันไหนได้อยู่บ้านทั้งวันนะคะ พี่ไก่ก็จะมีคลิปของลูกๆพี่ไก่มาฝากเยอะหน่อยเนาะ17 คนก็ 17 อย่างนะคะ วุ่นวายตั้งแต่เช้ายันมืดนั่นแหละค่ะ ผู้หญิง 16 นะคะ ผู้ชาย 1 คนค่ะ ดาวล้อมเดือน ที่เห็นในคลิปนะคะ พี่ไก่กำลังป้อนนมแพะเขาค่ะ เอาไปแช่ฟรีซนะคะ เป็นก้อนๆ แล้วก็มาแบ่งกันทานค่ะ ของว่างของเด็กๆทั้ง 17 ตัวนะคะ ก็จะวนเวียนกันไปค่ะ มีนมแพะบ้างนะคะ มีโยเกิร์ตโยดิดาบ้าง แล้วก็มีผลไม้บ้างค่ะ นานๆทีถึงจะได้ทานขนมหมานะคะ นานแบบสักปีละครั้งหรือ2ครั้งเองนะคะ <laughs> ดูพระจันทร์สิคะตาโต พระจันทร์ฟันเอียง เห็นในคลิปเนี่ยลูกๆมอมแมมมากเลยค่ะ เพราะฝนตกติดต่อกันหลายวันมากนะคะ ก็ไม่ค่อยจะกล้าอาบน้ำเขาเท่าไหร่ เพราะหมาบ้านพี่ไก่เนี่ยตัวเล็กมากนะคะ ก็รอวันแดดดีๆ อาบน้ำให้ผมเนี่ยสลวยสวยเก๋เดินสะบัดตัวหอมเลยค่ะ <laughs> อันนี้พี่ไก่ขึ้นชื่อเด็กๆแต่ละคนให้ด้วยนะคะ คนนี้พี่พิมพ์ค่ะ อายุเยอะที่สุดในบ้านแล้วจะ14ขวบแล้วนะคะ คนนี้เพคะค่ะ ตัวแสบ คนนี้พัชรา พัชราเนี่ยทำตัวเหมือนแม่นมตลอดเวลานะคะ พี่กุล แล้วก็นี่ไอ้พุทธค่ะ ไอ้พุทธหรือพุทธชมพูของพี่กุยนะคะ คนนี้พริกสดค่ะ หูตั้งหูลู่เนี่ยมีความระแวงค่ะ คนนี้พระจันทร์ พระจันทร์เนี่ยตื่นเช้าตรงเวลามากนะคะ6โมงเช้าพระจันทร์ตื่นแล้วทุกวันเห่าเรียกทุกวันค่ะ คนนี้พริตตี้นอนกับพี่ไก่ทุกวันเลยนะคะ นี่นางสาวขี้งอนค่ะพอลลีน <laughs> พุทธจีบนะคะ ตัวเล็กที่สุดของบ้านแต่เป็นลูกน้องพระแพงค่ะ ต่อมาก็แพรวาค่ะ ชื่อว่าหูตกมีคิ้วน่ารักนะคะ คนนี้ขี้เหร่ที่สุดในบ้านชื่อพิชาค่ะ ส่วนคนนี้ผู้ชายคนเดียวของบ้านนะคะ น่ารักขี้อ้อนตะมุตะมินะคะ ตัวจิ๊ดเดียวค่ะ น้ำหนักประมาณโล2เอง แล้วคนนี้ลูกรักค่ะ จากที่เขาป่วยอยู่ตอนนี้พระแพงดีขึ้นแล้วนะคะ <laughs>